มาแล้ว สวัสดีครับ
แต่ให้กินไล่
สวัสดีครับ
400ก็บ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ
400 เพราะว่าไปย่างได้400
คือเก่าครับมื้อนี้กับทีมงานแรงงานไทย
หลายโพด
มัน
ในไต้หวันครับพี่น้อง
บ่ได้เนาะเฮาก็
เอามื้อนี้ก็หลังเลิกงานครับพี่น้องสองทุ่มครึ่งครับ
คือจังอั่น อิหยังเขาว่าอ้อยเข้าปากช้างแหมลักษณะที่ว่าเฮา
โอ้เฮ็ดโอมื้อนี้
สิเว้าหยังก็บ่ได้
เป็นไง
ไข่ตัวบ่ครับ
ต้มไปไข่ตัวนะ
ต้มอยู่ครับผม
ฮะ
เติมน้ำแล้วเติม
บ่มันน้ำบกหรอก
โอ้
น้ำแล้ว
กินต้มไข่ตัวจังหน่อยวันนี้ เบิ่งพี่น้อง
กินมันดีกว่า
ต้มไข่ตัวมื้อนี้
แค่ที่ว่าน้ำจิ้ม จิ้มเกี๊ยวซีฟู้ด
นี่ยังอีกอะ
จิ้มเกี๊ยว
เกลือ แต่ว่าจอหูมันลงกลมๆแล้วเอาเกลือหยอดลงนะ
ปาดคือต้มหลายแท้
ใส่บักเตียวนะ กินกับ
แถว แถวก็มีทุกผัก
ต้มไข่โตพี่น้อง
นั่นนี่สมมุติสามชั้น
อันนี้หยังนี่
300บ่เนาะไข่
ยังบ่คือ
300ร้อยแปดไข่
อันนั้น200เนี่ยน่ะ
ซื้อร้านได้ร้านนี้
ปิด
โอ้ยเอาบักอือมาใส่ได้ไหม
เดี๋ยวมัน
เดือดอะเด้อ
เขาลงปรุงให้ด้วย
ปรุงให้เนี่ย
โอ้แกงบักอือใส่หมูสามชั้น
ปรุงจังได๋เขาใส่เกียร์บ่
ใส่เบิดอะ
โอ้ยนั่นแหละบักอือมาใส่โลดน่ะ ปรุงเครื่องไป
ใส่แต่ปลาแดกไหม
หอมดิน
ทันเข้มอยู่
คันเค็มก็ใส่เกลือตัว
เข้มเดี๋ยวรู้ว่าพัน
ใครซิมได้หรอบ้างมันบกบ่หรอบ่เติมน้ำลงไป น้ำเบิดแล้วบ่โก้ น้ำบกแล้วบ่
บ่แล้ว
น้ำไหลอยู่
แตกแล้วเด้
พักยกติ
แตกกันนะ
อืม
ทั้งได้เรื่องเหรอเบิด
เลิกเลย
เบิดโคโล
แตกแล้วบ่
อืม
ใครอ่ะ
มันเตะอยู่ผมตัวไม่เห็นเคยเตะทีเนาะกูเนาะ
มันร้าว
แตกแล้วเชื้อ
เดี๋ยว
อ๋อ
มันมีอันนี้ห่ออยู่
เดี๋ยวปากกำลังจิกออกมา
เออ ก็เสียดายเนาะบ่ได้ เอามาให้แม่นฟักมันสิออกบ่เฮ้ย
เนี่ย น้อง
เขาหนอกมาเลย
นอกแล้ว
บรรยากาศ
เขาก็คิดที่
เนาะ
อันเลย
ไปซื้อมาให้แม่นหมอบ มาฝากหมอบออกเสยเฮ็ดจังได๋เด้
เฮาลองมาแล้วเอาไฟส่องดูว่ามันดำ
ใส่อือเลยครับบัด
ตีนได้บ่ลิ้นเนี่ยมันต้องมีตีนเด้ต้องมีตีนเด้
เออ
นะ
งึกงึก
เออเอาอย่างไฟส่องแบบหัว
อันนี้น้ำแช่น้ำแช่ครับ
มันเต้นตึบ ตึบตึบ
บ่มัน
ยังมีตีนเด้
เวลาเป็ดมอมน่ะ เฮาก็คิดได้เนาะ
แต่ว่าบัดนี้พวกมื้อนี้เขาเฮ็ดจังไดมานี่เขาน็อกตายมาแล้วบ่หรือจังได
เอองามเลยครับพี่น้อง
เหลียงตรงนี้เนาะ แกงใส่หมูสามชั้น นี่แหละบักอืออ่อนส่ำนี้กำลังพอแกง
ลงไปเอา ลงไปกับซ้ำ
เออพอดี
หน่อย พอดี
กำลังพอแกง
แกงถึง
ท่านนี่แหละท่านนี่แหละแกงแซ่บ
อืม แม่น
แกงถึงเลย
มันยาวบ่ค่อย
แกงถึงเลยก็บ่เบิดเอาหน่วยใหญ่ไปมัน
หน่วยใหญ่มันขาว
เออ
มันต้องเอาซ้ำนี่
เละต้องเอาน้อย
ปล่อยเลยบ่นี่
เขียวๆ
หน่วยเขียวมัน
มันสิบ่เละหลายนะมันบ่
ผ่าต้องใส่ผักพี่น้อง
เออ
บ่เละเด้ป่า
ใส่ผักคือโอเคแล้ว
เฮาแกงบ่เละดิ
แต่ว่าก็ มันของบ่แซ่บนะถ้าสีเหลืองเข้าไป
บรรยากาศครับ
บ่แม่นผมก็เอาพันธุ์
ผักกินให้โต
นี่ไปแกงพันธุ์ของปลาเด้ค่อยดูไหม
ผักอันนี้กินไข่ตัว
อ๋อเออก็น้อยเขียวหน่อยๆแซ่บบ่เละ
ดอก
ในมาตั้งเสียง
มันสิอยากนำหั่นนะ
อืม
เดี๋ยวจะครับ
แล้วโก้ให้ไป
โอ้บ่ทันได้เอาผ้าห่มลงมา ว่าให้มาอาบอยู่ผ้าห่มผืนหนึ่ง
เอามากี่จ้ะ
บ่มันบ่มีหมอมันเป็นผ้า ที่เราปูนั่งแหมมัน
เอามาตาทิมดิ
เอามาใส่ถุงตากออกไปอยู่ ทิ่มแล้ว
บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้อง โอเฮ็ดโอถึงฮ้อนถึงเมื่อยเด้อมื้อนี้ กลางเว็นก็ฮ้อนคักเนาะ
ฮ้อนฮ้อน
บ่
ก็ยังไคกว่า
มื้อนี่ล่ะฝน
หลายมื้อก่อนๆอยู่มื้อนี้มันถือว่ามันยัง
นี่เบิ่งนี่ก็จะได้นี่อยู่เกาหลีนี่
อืม
อยู่มันอยู่ปราจีน
ไปเลยไปเลย
อยู่ปราจีนบุรี
เต็มๆโบกข้าว
บวกเซา ลิ้นเลย
ลิ้นจี้ลิ้นจี้
เออลิ้นจี่คือเย็นดีว่ะ
ลิ้นจี้
มาอาบน้ำได้บ้าง
หอมห่วย
หอมลิ้นจี่เลย
เนี่ยมันต้องจิ้มไข่เลย
โอ้กินบ่อย
เนี่ย
ไปตลาดเนี่ยปะ
ซิมมึงจะลูกก่อน
เนี่ยปะไม่ได้
เราจะเข้าสิถอดปลั๊กกัน
เดี๋ยวใกล้สุกแล้วซิมได้แล้วนี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวน่ะเนาะ
ขาสั่นอยู่
หน้าจะตายเอ้ยกินนะ
อาซันนี่ กินใหญ่ให้คุ้มกิน
ขันกูเลย บวกสองขันกูยิงๆไป มาอาบน้ำกัน
ไปแล้วติ
ไปดีเนี่ย
อุ้ยไข่ดำเลย
สีฟ้าดิพี่เจ้า
สีเดียวกัน อันเดียวกัน
บ่หน่วยขาวๆสีหน่วยสีฟ้า
บ่มีหยังดอกพี่น้องหลังเลิกงานครับมื้อนี้
ไป
เฮ็ดโอเลิก สองทุ่มครึ่งครับ
โอ้ก็มาซิมแล้วก่อนเนาะ
มื้อนี้
เดี๋ยว
กินไข่โตครับ
เบิ่งอาการเป็นตาออกมาก็มาอีกเทื่อนึงเด้อ
เพิ่ นไปตลาดเพิ่นซื้อไข่โตมาฝากครับ กินไข่โตครั้งแรกเลยเด้นี่
แม่น
อืม
ปล่อยมันตั้งที่
มีผักหลายแนว
90 แล้ว
อืม
ผักแพรว
ผักแพรวแม่นบ่
โอ้ยอยากได้ผักอันนี้กินกับเลยเนาะ
มากินลาบ เออ
จับผู้
<laughs> ชาพู หรือว่าใบเลือด หลายอย่างในผักจิ้มเขา
ขาดบ่ได้พี่น้อง
ข้าวทอง
ข้าวตึง
โอ้ข้าวตึ้ง
ข้าวตองครับ
ข้าวตอง
ผักข้าวตอง
ข้าวตองข้าวทองข้าวตึ้ง
ซื้อมันบ่รู้
ได้บ่
เขาตึงตั้งเอาเองดอก
อืม
ซื้อมันมีอยู่บ่ตั้ง
อันนี้บัก
มาละไง
มะละใหญ่แต่ว่าน้อยบ่
แต่ว่าหน่วยหน่อย
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นผักขี้นกเด้
พัน ชินกเด้เอาขึ้นแล้วบ่ชินก
มะระขี้นกเด้ นี่เด้มะระขี้นกนี่
ใหญ่ๆหลายๆเออนั่น
นี่ มะระขี้นก บางหันนี่มะระใหญ่แต่ว่าน้อย
พอดีคำ
น้อยโพดบ่พอดีดอกซ้ำนี่
แต่สองหน่วย
อืม อืม
ก็ได้
เอาพี่น้องมารอติดตามรับชมครับ ไข่ตู เอา ใบตูนบ่
ไปตู้ก็ไป ต้นหอม
ต้นหอมเออใบหอมกับใบตู้นี่โอ้สุดยอดแล้ว แกงบักอึใส่หมูสามชั้น สุดยอด โอ้หอมน้ำปลาร้าใช่ปะ
มันละแซ่บไหม
อืม โอ้สุดยอดเลยว่ะ พูดนะ โอ้บักอือคืองามค่อยวะ เหลียงหุยๆเนาะ
มันพ่อปุ๋ยเด้
เออพูดนะ
บ่คือเจ้าได้บ่ใส่ปุ๋ยจักเที่ย มันสิย่างทางอยู่ซื่อ
โอ้แซ่บแซ่บ
บ่พอปุ๋ยก็บ่หวานแหล้ว
ก็ใส่อยู่
ไข่โตพี่น้อง เปิด อันนั้น ปลาเฮ็ดแบบไหนนั่น
มันหยิบเอานะ เอาเกลือใส่
เกลืออหย่างนั้น
เกลือเปรี้ยวๆ
จิ้มเกลือติ
เอาเกลือแล้ว
เอากินให้เบิ่งก่อนนะ
ทุบไข่แล้วก็เอาเกลือใส่ โอ้ยทุบบ่ถูกทางมัน เอาน้ำเกลือลงไปซื่อให้มันนัว
เออ
แล้วก็บ่ให้ทิ่มน้ำมันนะน้ำมันแซ่บ
กินน้ำมันพร้อมแม่นบ่
อืม
สดน้ำก่อนครับ
เป็นได
มันก็นัวเนาะใส่เกลือมันก็นัวเลยเสียเด้อ
แซ่บแม่นบ่ เออ
เนี่ยน้ำเขาว่า เขาสิตัวขายบ่หรือหยังเขาว่าบำรุงสายตา
อันนี้ครั้งแรกเลยเด้นี่ที่มากินไข่ตัวนี่
บำรุงสายตาน้ำ มันเป็นเส้นเลือด
ในเบิ่งใกล้ๆนะพวก
อันนี้แก๊สใส่ถ้วยสดครับผม
มันเป็นเส้นเลือดบำรุงน้ำตา
โอ้เป็นแบบนี้เห็นบ่
บำรุงสายตา
เป็นแบบนี้เห็นบ่ไข่ตัว
เนี่ย
อ๋อ
กินน้ำมัน
เออ
กระตุ้นหน่อยๆ
เอานี่ใส่ก็ได้
เดี๋ยวลองอันนี้มั้ง
ยังน้ำมันยังเหลือ
เออ อันนี้
แก้ว
โอ้หอมแท้
หอมมั้ง
อืม อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ไข่ตัว
สดเลย
เอาไปเลย
อืม
พักกันนี้ ตามพักไว้
ครั้งแรกเลยเด้นี่
บ่เห็นในคลิปนั่น เขาเจ้ากินผู้หญิงกินคำเนาะเขาเจ้ากินได้
อืม
หน่วยละคำนะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
อุ้ย บ่ได้บ่ได้
อิหยังข้าวตองบ่กินบ่
เอาลองบ่ได้
เอา
แซ่บๆพี่น้อง
เออ
สุดยอดครับ
เอา
แจ่วซีฟู้ด
เป็น เอาอีกจะคำเอาเอ้ยเป็นตากล้องให้ได้นี่
ชิมเจียว
อืม
หอม หอมไปเลย
ผักชีใบเลื่อยนี่ ใบแขวเลื่อย
กับผู้ ฮะ
ทำนี่บ่
ยอมได้แตก
เอาหน่อยดีๆ
แกะเออแกะใส่ผิดเลย
แกะนี่แม่มัน
ท้องเลย
แกะมันเหี่ยลงหุ่นเลยเออน้ำทั้งน้ำทั้งเงินลงไป เดือดเอาลงอ่ะไม่เหี่ย
เพราะว่าล้างแล้ว ผมล้างแล้ว
เอา ให้มันหลุดปุดลงไปทั้งน้ำทั้งอย่างมันสินัวเลยเอาแกะลง แกะเหี่ยนั่นออก
อู้ครั้งแรกนี่นี่
ทางว่าข้างใน
เอ้า แม่นบ่
พอลงมาเลยบัด ให้มันรู้ลงไปเลยสวย ทั้งน้ำทั้งหยังเลย จังค่อยปรุงเอามันเอาแก้วตามที่หลังเราสดเอาเลยบัด
เมาแต่แซ่บครับพี่น้อง กินเปียกก็ได้กรอบ
เจ้าคือ ว่าถือไข่เหลือง แม่นบ่ คือบ่ออกเหลืองมันเนี่ย
ๆเนี่ย
เอาแก้วลาดเลย
ลาดเจียวเลยเนาะ
เอา ใบนี้ใส่น้ำในแล้วมันยังหอม
กินแก้มเอาบ่ กินแก้มเอาพากัน
ไอเนี่ย
เดี๋ยวแก้มเอา
ผักเพี้ยวมันบ่
บอกแล้วยังไม่เอา
แม่น
ใส่
แท้
ใส่เข้าไปเลยบ่ มา แต่แซ่บครับพี่น้อง
ได้บ่
เต็มคำ
เอาครั้งแรกเลยพี่น้อง
คือครับ
มา
เอา
เต็มคำเลย
อืม
มักนี่เอาได้หมด เอาลง
อืม
บ่มีกินข้าวเลยเนาะ
เออหยังแซ่บบ่บัด น้ำมันเลยก็ชิม
มา
อืมสุดยอด ครั้งแรกเลยพี่น้อง อืม เบิ่นเด้อ
เบิ่นไหม
เบิ่นก่อนเด้อ
ถ้าเรากินได้แค่หาหน่วย
ตากล้องเบิ่นก่อนเด้อตากล้องเด้อ
เบิ้ลนะครับเบิ้ล แต่ว่าแซ่บ
กูบ่ได้เอาขากล้องมาแบบนี้นะ
แซ่บแซ่บอุ้ย
ไม่แตกเลยเหรอ
น้ำ
น้ำมันยังเหลือหรือเปล่า
อืม
หน่วยงามดีเนาะ
เนาะ
ม้วนม้วนดี
อืม
นี่ของแท้ ของเหลืองๆแท้ ต้องหันเนี่ย
เนี่ย
ยังสดเอาเลยเนาะ
น่าจะแซ่บอยู่อะกินแบบเปล่าลูกมัน
ผักตามพี่น้องผักตาม
อืม
ชะพู หอมเปรย์หอมใบเลื่อยครับผม
จังสินะ เหลืองก็คือเลย
เออนี่คืออย่างดีฮะ
มันบ่แก่เนี่ยตัวมันบ่แก่ มันมีโตเลย
มา
สุดยอด อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ให้ตะกล้องชิมนะ
เดี๋ยวตากล้อง
โอ้ยเนาะ
จังกิน บ้าสดน้ำเลย
โอ้พี่น้องสุดยอด มามามาไป ตากล้องกินมากเลย เอา
ตากล้อง
หาบนตั้งก่อนพี่น้อง โอ้ แซ่บๆพี่น้อง เอาขออนุญาตตั้งกล้องไกลๆเพียเด้อ เอา ไปชมบรรยากาศด้วยเนาะ
ตอนที่สามคนแบบ
เออ เอา มาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ
แจกข้าวไปน้อง
หากล้องของก็มีเลย เครื่องเชื่อม เครื่องไม่หน่อยมันเหรอ
อ๋อต้องเรียกหน่วยพ่อมติเลย
ก็แล้วแต่นะเพราะ มันแต่ละหน่วยมันกันนี่ ว้าว บ่มาตรฐานเต็มร้อย
อืม
ตัวนี้น้ำหลาย
ใส่หน่วยละคำเป็นตะคักครับ
เปิดกินผู้เดียวเลยยังขายเลยบ่ลุง
เอา
สมมุติว่าต้ม
เดี๋ยว
7-8หน่วยแล้ว เปิดผู้เดียวเจ้าลงไปเลยโอ้ เจ้าเฮ็ดแจ่วไว้ท่าแล้วบ่ล่ะ
เอากินจังซี่ก็แซ่บด้วยล่ะ
ก็แซ่บจริงแต่ว่าบัดนี้สิ ลงให้พี่น้องอยากนำก็ต้องกินผู้เดียวเด้บัดนี้
เอาพี่น้อง พูดนะ แบบ บกเลยพูดนะ
ต้องขานี่ก่อน ต้องให้มันแตกๆขึ้นมาก่อน มันจังสิเอาแจ่วลงไปได้ คันสิกินกับแจ่ว แล้วสดเอาเลยบัด มันยังบ่พอก็ต้องเติมอีกหน่อย
เอามันไปเลยเนาะ
ยำ
มัน
น้อง
อย่าถิ่มผักแพรวเด้อ ต้องเอาผักแพรวตัดไปเลย ผักแพรวกับใบเลื่อย
เขาถึงกับแพ้บ่เป็น
ผักแพรวเนี่ย ลาบปลาด้วย
ก้อยกุ้งดอก
ก้อยกุ้งเลยครับ ลาบปลาก็แซ่บผักแพรว
บ่ใส่เด้อ คันลาบปลาบ่ใส่เด้ คือว่านะ คันว่าก้อยกุ้งขาดบ่ได้
ใบงามๆเลย ยอด
ข้าวตอง
แม่นมันสิออก
เจ้าของมากินมาเด็ด
บ่มันออกสมๆไหม
ก็เข้ากันอยู่แล้วยัง
อืมเข้ากันไหม
อยู่คนมัก
ออกสมๆไหมวะ
เพราะว่าปลานี่มันคันว่าข้าวตอง
แซ่บ
ครับ มีไข่มีข้าวตอง
อ๋อก็ต้องเรียกหน่วยว่าเนาะ หน่วยใดเป็นตาแซ่บมันบ่
ก็แล้ว
อืม
บุญหน่อยบุญหลาย
อืม หน่วยใดเป็นตาแซ่บ
เลือกได้ก็คือเก่านะมันก็บ่ฮู้นะมันเลือกบ่เห็นเนาะ
สั้นเอาได้บ่
หยิบบ่เลย
เออนี่แหละ คอกล็อกคอกล็อก
คล้ายๆกับวัดดวงไป จืดแก่แน่อ่อนแน่นะ
เด็กก็ยังงามทุกหน่วยอยู่เลย
ก็ถือว่าดีไป
หืม มีปีก
หืม ดี
ผมมบ่ได้ ต้องแบ่ง
งามทุกตัวเลย
เอาซ้ำนี่นะไปถึงกับเหลืองเลยก็บ่แซ่บเด็ดกด
นะ
ต้องประมาณนี้
ซ้ำนี่พอดี
อย่าให้อ่อนกว่านี้ อ่อนกว่านี้ต้มให้เด็กน้อยกินนะ
อันนี้ก็มีขาป่ะ
ผู้ใหญ่กินต้องมีแบบนี้นะ
บรรยากาศพี่น้อง
มันก็มีขาป่ะ
อ๋อก็ดีต้องหมอมายาง
กินไข่โตข้างแรกเนี่ย
นี่กินครั้งที่900แล้ว
อืม
ยังแสบคือเรา
บ่หินะว่าจะมี อยากจะบ่มีคนซื้อให้กินน่ะ
อืม
อืม เคยกินได้หลายคนบอกว่ามันคัก
อืม
มีหมู่กินมันแซ่บ กินกับเมียก็โอ้
แก้ว
ปอกตะไคร้เหลียงให้เมีย เมียก็กินตะไคร้เหลียงเจ้าของกินโตๆมันก็บ่คักเด้บ่ได้เบิดคำเนาะ
เนี่ยไปจักนะ
เบิ่งกัน
ให้เบิดตัวใช่ไหม
เบิ่งกันเว้ย
เนี่ยโอ้ เยอะเนี่ย ครับ
โอ้
แซ่บปะ สุดยอดเลย
วนพูดอีกแล้วเนาะ
มื้อหน้ามีอีก เมนูเจ้ามื้อนี้เขาได้ยินข่าวว่าอิหยังวะ
หืม
ว่าเฮ็ดหยังเนาะ
ขวดเนี่ยใส่น้ำมันส้มด้วย
แม่นบ่
อืม อันเมื่อวานนี่ขนมเส้นแบบเมื่อวานนี่เก็บผัก
เก็บผัก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานครับ
อันก็ขาวอย่างดี
บ่ดี
หืม
มันบ่มีรสชาติเลย จาง
อืม
เอามาจากไข่เหลือง
เอามาแม่เอาไข่เหลืองมากิน
บ่ก้อย มันเป็นไง
โอ้บ่มา บ่เหลือหอนเมียดอกมื้อนี้
อืม เอาไว้เหรอ
ปลาต้มเห็นไหม
บ่เด้อ
อืมเอาไว้
เอาบ่อิ่มหัวเท่านะ
เอาไว้ผม
เฮ้ย เอาบ่ให้เท่าเลยให้เบิด
อัน
ไม่เนาะ
ใส่น้ำบักใส่บักขามเปียกน้ำพอดีเลยเกียว
เชื่อป่ะ
ผมใส่บักขามเปียกน้ำน้ำมะขามเปียก
อืมพอดี
ออกเปรี้ยวๆบ่
อืม
เปรี้ยวๆมันออกหอม
เปรี้ยวหวานน้อยๆบ่ต้องเผ็ดหลายนะ
เดี๋ยวตอนมะขามนี่นะ
ๆสำนีพอดีเลย แบบเฮาสดได้นะ
นะ
บ่แม่นว่าสดแบบฮูฮาฮูฮาบ่ไหว
อืม
อากาศมันครับ เดี๋ยวอากาศเย็นกัน ลองหน่วยกี่ไรเหมือนกันล่ะบ่แน่อาจกว่าว่าอาจจะแซ่บ
อ่า
ลองเบิ่งพี่น้อง
แซ่บ มึงว่าสิเอาอันมาแลกไข่เหลืองบ่
มา มา
ไข่ขาวอันนี้ไหม
โอ้ยกินไข่ขาวก็แข็งเลยเนาะ ก็กินไข่เหลืองเด้อ
กูบอกว่าออกเป็นโตเหรอวะเนี่ย
เอสาเรายัง กินไข่เหลืองเขากินไข่อันขาวๆเขากินบ่ได้เดียว เจอวันนี้เข้าไปยังนัว
ใช้ซอสพร้อมดีเลย
หอมเนี่ยบ่ลุง
แต่ก่อนผมใส่ซอสได้ครับบ่มีแจ่ว ปลาเหนียวเกลือ
เอาเกลือเอาได้เบิด
กับ น้ำปลา ผมว่าบ่ได้คือข้าวดอง
ต้นฉบับเด้อ
อืม
เอ๊ะมียอดปีก
ช่วงนั้นก็มัน
เดี๋ยวต้องเดี๋ยว
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศ
โง่ไป ขาวบ่มังทันบ่ มึงมามองนั่นแม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเบิดซีหน่วยแล้ว อิ่มครับ ปลาสดคือ สะใจครับนะ พูดนะ ผักก็เต็มจานเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ต้มไข่จากหน่วย
16
16หน่วย ปาดพี่น้อง ต้มไข่16หน่วยเหลือ3หน่วย3นี่ยังบ่ทันอิ่มเลยนี่
ยังเด้อ
อืม
หารสามบ่หารด้วยสาม
แซ่บบ่บาโก้
แซ่บพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ทุกอย่างเลย
อืม
3 4 12
ปลาแซ่บบ่ครับ แซ่บสุดยอดเลยบ่
ต้องบรรยายเลยว่าความแซ่บของมัน
เออ
กินเจียว
แบบว่า
เขาเวลากินนำกันนี่มันแซ่บอีหลี
อืม
ถ้ากินผู้เดียวมันก็บ่ค่อยได้ดอก
เออ
ของ
โอ้แซ่บๆสุดยอดเลยครับพี่น้องมื้อนี้เอา
มีหมู่กินเนาะ
บรรยากาศ แรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้องหลังเลิกงานครับต้มไข่โตกินมื้อนี้ เพิ่นต้มนะน้องมาต้มไว้ให้กินครับ เอา
ว่ามันไข่ห่างๆเด้อ
บ่แม่นไก่ห่างๆเด้บ่แม่นไข่ห่างๆเด้ไข่
ไข่
ไอ้ตัวเวียดนาม
ตูไข่เวียดนามบ่เขาเอิ้นไข่เวียดนามเนาะ
งาน ใครอยู่เวียดนาม
เขาเฮ็ดเขาว่ามันเป็นยาวิตามิน
ไข่ลูกเวียดนาม เออ
เรื่องสุขภาพทางร่างกายแข็งแรง
เออ อ่า
ปีกระเป๋ากลางคืน
เออเออ
เลข3เลข 4พุ่นน่ะ
คืนละสองคืนละสามก็ว่าไปเนาะ
ดูไปขี่พี่น้อง
ไปเหี่ยวไปหยังไป กินหลาย
<laughs> กินหลายก็ไปเหี่ยว
บ่แม่น มันเป็นความจริง
เออ
บ่ได้ตั๋วกัน
ครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> กินไข่โตพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานครับแรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้อง โอ้แซ่บสุดยอดเลยแซ่บบ่บาโก้
สุดยอดพี่น้อง
โอ้แซ่บคักเนาะ
หาหน่วยครับผมมื้อนี้
มื้อนี้เบิด5หน่วยได้ติ ป๊าด
จวด
แซ่บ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 คักอีหลี ปลาลิโอแซ่บบ่ครับ
โอ้ บ่อยากเว้าเลยมื้อนี้แซ่บกว่าซุมื้อ
เออ
ตั้งแต่กินไข่มามื้อนี้ล่ะแซ่บคัก
เออ นี่แหละบ่าวลุงมากินน้ำ กระแซ่บสุอย่างล่ะพี่น้อง
แซ่บยังบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเลย
เออ ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวลุง แรงงานไทยในไต้หวันนำเด้อครับพี่น้องเด้อโอเคครับ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
แต่ละโก